ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับที่รับชมรับฟังหมอชาวบ้านครับมื้อนี้หมอชาวบ้านครับบรรยากาศยามค่ำๆครับ มื้อนี้พาหมอแจ๋วปากแดงครับมาหาพี่หาน้องเฮาทั้งเกษตรกรเฮาทั้งอำเภอโคกโพชัยไปละครับมื้อนี้มาตีนผู้เลยแหละครับให้ว่าตีนผู้คักๆเลยแหละครับมื้อนี้ <laughs> บรรยากาศให้ว่าล่ม ทางมานี่ให้ว่าวือๆเลยแหละครับมื้อนี้บรรยากาศเย็นสบายเลยแหละครับมื้อนี้หมอชาวบ้านได้รับโอกาสจากคุณพ่อเฮาครับ ว่าให้มาผสมหัวให้ผสมนางดำนี่แหละครับมื้อนี้ มากับคุณหมอเจียวปากแดงครับหมอเจียวปากแดงเพิ่นกำลังเตรียมตัว ออกอาวุธอยู่ครับ นี่ครับมื้อนี้มากับกูชีพช่วงค่ำๆเดินสายกับเราครับมื้อเช้าไปคนละทางครับ นี่จะหกแปด โอ้ได้ครับได้ นี่ครับหมอชาวบ้านครับได้มามาหาคุณพ่อเฮามื้อนี้ทั้ง โคกโพชัยครับ เอาพ่อบ้านเขาแล้วเบิดแล้วตัวเนี่ย เอาหนูโอ้บรรยากาศให้มาดีมากเลยนะครับเนี่ย บรรยากาศคุณพ่อเขาดีมากเลยครับตีนผู้อันนี้เขาผู้อหย่างพ่อ โอ้ผู้ผาแดงนะครับอันนี้อยู่หมอชาวบ้านอยู่ตีนผู้ผาแดงครับให้ว่าบรรยากาศให้ว่างามเลยแหละครับดีมากเลยละครับ วันนี้มาหาพี่หาน้องเขาทั้งตีนผู้ผาแดงครับกับคุณหมอเจ๋วปากแดงเขาครับ ไปลูกไป นี่ครับที่มาทำการผสมนางนี่แหละครับเนี่ย จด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 
เอาว่าถูกต้องแล้ว
ครับเอาบัดนี้หมอชาวบ้านครับกับหมอเจ๋วครับก็สิได้ทำการออกอาวุธให้คุณพ่อเฮาครับเมื่อนี้หมอชาวบ้านได้รับโอกาสจาก คุณพ่อเฮาครับพี่น้องเกษตรกรทั้ง บ้านใดพ่อบ้านเฮา
บ้านซับแดงครับ
นี่ตำบลพ่อ
ตำบลทรัพย์สมบูรณ์
<laughs> ครับอำเภอ
เพื่อโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละ
ครับ ครับนี่อยู่ขอนแก่นเฮาเนาะพ่อเนาะว่าผู้ผาแดงที่บอกงามๆอยู่เนี่ย
ครับผู้ผาแดงผู้ผาแดง
ครับ อันนี้หมอคุณพ่อนี่เป็นเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่ว่าเอิ้นหมอชาวบ้านตลอดเลยนะพ่อเนาะพูดสองตัวนี่กับผลงานหมอเจ๋วเป็นพ่อมาใส่ให้ <laughs> ถือว่างามนะพ่อเนาะนั่นเนาะ
งามเลย
ครับงามครับ
พอใจแล้วนะ
นั่นคุณพ่อว่าพ่อใจแล้วเนาะพ่อเนาะ <laughs> เดี๋ยวรอบนี้คุณพ่อว่าพ่อใจแล้วว่า
พอใจ
ครับนี่ครับผลงาน
ถ้าตอนนี้เขาก็มาเห็นเขาก็ให้สองสามหมื่น
นั่นเห็นบอกคุณพ่อว่าแต่ซ้ำนี่เขามาเห็นก็ได้แล้วได้สองสามหมื่นแล้วว่า
เขาให้สามหมื่นเขาให้
นี่
สองหมื่นหาถ้า
โอ้แต่โดนแล้วนะพ่อเนาะ มื่อนี้หมอชาวบ้านกับหมอเจียวปากแดงที่มาทำการผสมนั่งนี่ครับ ปีที่แล้วคุณหมอเจียวมาใส่ให้คุณพ่อเฮาได้เป็นตัวแม่นะพ่อเนาะ
แม่ตัวหนึ่งศูนย์
ครับนี่ครับอันนี้เป็นลูกของสติงเล่ครับ
ตัวผู้เป็นของสติงเล่
อ๋อนั่นตัวพุ่นพูนสติงเล่ที่พ่อตัวนี้
แดง
ตัวนี้พริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งเนาะพ่อเนาะ ตัวนี้เป็นลูกของ เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับ ไอ้เปิดเป็นลูกของสติงเล่ก็ถือว่างามครับมื้อนี้คุณพ่อว่าให้ใส่นั่งดำนี่เนาะพ่อเนาะ นี่น้องชาวบ้านที่ใส่นั่งดำนี่ครับ มารอบที่แล้วหมอเจียวมาสัตว์ให้คุณพ่อเฮานั่งดำนี่เลยใส่เข้าไปดอกเดียวมิดปิดบัญชีเนาะพ่อเนาะ กับดอกเดียว <laughs> คุณพ่อเฮาเข้ากับหมอเจียวตัว รอบที่แล้วหมอเจียวมาสัตว์ให้ว่าปิดบัญชีเลยครับรอบนี้ก็คือที่ เอาโป่งเดียวเด้อหมอเอ้ยคุณพ่อว่าก็คือที่เอาโป่งเดียวคือเก่าเรานะครับ นี่ครับหมอชาวบ้านครับ
ผมเสียเวลามาสามเดือนแล้วเนาะ
อืมครับพ่อครับพ่ออันนี้ คุณพ่อเราให้โอกาส
เสียที่นี่แหละ
มาทำการผสมครับ อันนี้ปีที่แล้วครับ มาผสม อันนี้ลูกเพิ่นใหญ่แล้ว
ถึงนี่
ครับ วันนี้หมอชาวบ้านได้รับโอกาสจากคุณพ่อเฮาทั้ง โคกโพชัยครับ เอาพุ่นพุ่นหมอเจียวปากแดงกำลังยางวาบวาบมาพุ่นครับ มาออกอาวุธให้คุณพ่อเฮา อ่ะนี่ครับหมอเจียวปากแดงอาชีพเราก็ต้องจังซี่แหละครับ ครับ นี่ครับหมอเจียวปากแดงออกอาวุธอยู่พี่ละครับมือนี่ตีนผู้ผาแดงเนาะพ่อเนาะ ตีนผู้ผาแดงครับมือนี่ นี่ครับลีลาการออกอาวุธของหมอเจียวปากแดง ครับ ให้ว่ารอบที่แล้วมาใส่สัตว์แต่คุณพ่อเฮาดอกเดียวติดเลย ปิดบัญชีครับทั้งสองนั่งแหละครับ มื่อนี้ก็ได้รับโอกาสจากคุณพ่อเฮาอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าให้มาทำการผสมให้เนเด้อว่าสันมาหมอชาวบ้านได้รับโอกาสและก็มาครับกับ คุณหมอเจียวปากแดงครับ มื่อนี้ได้รับโอกาสจากคุณพ่อเฮาเอาพ่อบ้านเฮาฝนบ่ตกบ่คือบ่มีน้ำคือจังได๋
ตกอยู่ครับผมก็ตกได้เมื่อคืนสองคืนนี่แหละ
โอ้ครับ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 
แต่ว่าแห้งมันไหน
ปกติเลาะนี่มันน่าจะน้ำเต็มไหมพ่อมันมาแต่ตีนผู้เนาะอันนี้บ่
เต็มอยู่แล้วมันเป็นช่วงมันแรงกับเป้งน้ำถิ่มไว้
<laughs> โอ้บางหันเป้งถิ่มนะพ่อเนาะ
ถิ่มรถ
นี่ครับหมอเจ๋วเพิ่นออกอาวุธผสมว่าให้คุณพ่อเฮาครับ
ของก็มาแรงได้บ้านเขาพอดี
นี่ครับนี่ลีลาการออกอาวุธของเรานั่นแล้วแล้วครับ อ่าเป็นไงหมอพอดีบ่ พอดีบ่ หึ ครับอ่าพอดีครับพอดีเพราะว่าเขาก็ต้องตรวจตาเบิ่งเมือกน้ำครับ นี่ครับหมอชาวบ้าน กับคุณหมอเจ๋วปากแดงใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ
มันใจกระบอกมัน
อืมครับ นี่ครับวันนี้หมอชาวบ้านอยู่กับพี่น้องเกษตรกรเฮาสิครับอยู่กับคุณพ่อเฮาสิก็พ่อยังก่อพ่อบ้านพ่อพ่อเฮานี่
พอบัง
โอ้พ่อบัง <laughs> มีแต่ว่าบ้านบัตรบัตรซื้อว่าต้นเดือจักพ่อบังเนาะพ่อเนาะพ่อบังบ้านใน ซับแดงครับอ่ามื้อนี้ได้รับโอกาสจากคุณพ่อเฮานะพ่อเนาะเอาใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วพ่อเอาพ่อเอาไม่เอาเลยครับ วันนี้หมอชาวบ้านได้รับโอกาสจากคุณพ่อบังเฮาครับว่าให้มาผสมงัวให้เด้อว่าซั่นก็มาครับ คุณพ่อเฮานี่เป็นแฟนคลับขาประจำครับมาผสมให้คุณพ่อตลอดครับ มารอบที่แล้วแล้วได้ผู้หนึ่งแม่หนึ่งครับ มาปีนี้ก็
พอใจร้ายผม
เออคุณพ่อว่าพ่อใจหลายว่าสันว่า <laughs> ผู้ใดเห็นก็ว่างามนะพ่อเนาะ
วางงามผู้ใดเห็นกับว่างาม
ครับฝีมือหมอเจ๋วปากแดงสัตว์ให้คุณพ่อเฮาว่า งามว่าสันว่า เอาคุณพ่อเอาฝุ่นหมอเจ๋วปากแดงครับอยู่โควิดครับกลางโคกกลางป่าเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับนี่ <laughs> หมอชาวบ้านก็อยู่กับพี่น้องเกษตรกรเฮาจังซี่ล่ะครับ พี่น้องเกษตรกรเฮาอยู่ไสงัวอยู่ไสก็ได้ไปเบิดครับบ่ว่าแต่ตีนผู้ครับ มองไหนก็ได้ไปเบิดครับ มื้อนี้บรรยากาศย่ำค่ำๆครับถือว่าบรรยากาศถือว่าดีมากเลยครับเด้อ ครับบรรยากาศถือว่าดีมาก ครับหมอชาวบ้านกับฝากพี่ฝากน้องครับซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับในเพจหมอชาวบ้านครับหมอแจ๋วปากแดง YouTube ครับ หมอหน้าหน่อยสไป ดอท คอม หมอชาวบ้าน เดินสายไปต่อเลยครับเด้อเพราะว่ายังยังคิวงานอยู่ หลายหม่องอยู่รอบ้านครับ ขอบคุณครับ